กระแสรักธรรมชาติมาแรงและก็ยังคงแรงต่อเนื่อง ทั้งนี้รวมถึงคนบันเทิงที่ออกตัวแล้วก็เทใจหลงไหลในความงามของธรรมชาติเป็นอย่างมาก วันนี้เรารวมเหล่าบรรดาพระเอกสายเขียว หล่องานดี แถมมีใจรักธรรมชาติมาฝากกัน จะมีใครบ้างไปชมกันเลยจ้า เริ่มที่เคนภูภูมิ ถ้าพูดถึงเรื่องความรักธรรมชาติ รักต้นไม้บอกเลยเคนยืนหนึ่ง เพราะพระเอกหน้าหล่อเข้าสู่วงการต้นไม้เต็มตัว แถมยังเปิดเพจ We Plant ที่เอาไว้ไลฟ์สด รวมถึงโพสต์ขายต้นไม้ ให้คนคอเดียวกันได้ CF รับน้องๆไปดูแลต่อกันแบบรัวๆ และไม่ได้ทำเล่น ๆ ด้วยนะ หรือขายเพื่อหารายได้เท่านั้น แต่เคนยังได้ไลฟ์เปิดประมูลต้นไม้ เพื่อนำเงินไปทำบุญมาแล้วหลายครั้ง ซึ่งยอดจากการทำบุญครั้งล่าสุดมากกว่า 1 ล้านบาทเลยทีเดียว แต่ไม่ใช่แค่ตัวเคนเองที่รักธรรมชาติ แต่ยังดึงแฟนสาวอย่างเอสเธอร์สุปรีลีลาให้กลายมาเป็นสาวกคนรักต้นไม้ด้วย งานนี้บอกเลยว่าหล่อใจดีแถมรักธรรมชาติเรียกว่า perfect ครบสุดเลยจ้า มาต่อที่พระเอกรุ่นพี่อย่างเวียร์ศุกลวัฒน์กับลุคสุดเท่ของเฮียเวียที่ทุกคนคุ้นเคย แต่ก็ยังมีมุมละมุนให้เห็นกันอยู่ตลอด เพราะไม่ใช่แค่เป็นสายท่องเที่ยวธรรมชาติเท่านั้น หนุ่มเวียเองยังเป็นหนึ่งคนที่มีความรักแล้วก็ชอบปลูกต้นไม้ โดยใน channel YouTube เวียเคชั่นของหนุ่มเวียก็ยังมีหลายคลิปที่พาไปเลือกซื้อไปตามหาต้นไม้งามมาปลูกแบบข้ามจังหวัดเลยก็มี แถมเวียยังโพสต์รูปลงคลิปให้บรรดา FC รวมถึงคนรักต้นไม้ได้ถล่มไลค์รัวเม้นให้เฮียเวียรัวๆไปเลย หมากปริญพระเอกหล่องานดีขาวตี๋แถมยังรักต้นไม้มากด้วย ภาพที่แฟนคลับคุ้นตาคงเป็นภาพของหมากที่ชอบเที่ยวธรรมชาติ ทั้งทะเลแล้วก็ภูเขา แต่สิ่งที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ หมากน่ะรักการปลูกต้นไม้มาก ขนาด YouTube ของตัวเองแลนด์มาร์คคลิปแรกก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับต้นไม้ ซึ่งเป็นการจัดสวนรับหน้าฝน บอกเลยว่าหนุ่มหมากเป็นหนึ่งคนที่รักการปลูกต้นไม้ขั้นสุด ถึงขนาดแฟนสาวอย่างคิมเบอรี่ยังเคยพูดว่าหมากอยากปลูกผักกินเองแถมเล็งซื้อที่ชานเมืองเพื่อสร้างสวนแสนสุขปลูกต้นไม้ของตัวเองไว้ด้วยนะ มาริโอเมาเรอร์ขยับมาที่พระเอกร่วมช่องอย่างหนุ่มมาริโอบ้าง ที่นอกจากหล่ออารมณ์ดีแถมมีความคลาสสิก เพราะเจ้าตัวชอบสะสมรถเก่า แต่หนุ่มโอก็เป็นอีกคนเหมือนกันที่อยู่ในวงการคนรักต้นไม้ ซึ่งโอเองเคยทำคลิปลงช่อง YouTube โอลันล่ะพาเดินตลาดต้นไม้ ซื้อต้นไม้มาปลูกด้วยตัวเองมาแล้ว งานนี้หนุ่มโอลงทุนไปกับน้องต้นไม้หลายบาทเลยทีเดียวแหละ และนอกจากนี้เรายังได้เห็นหนุ่มโอแชะภาพกับต้นไม้ออกมาให้ได้เห็นกันอยู่เรื่อยๆด้วย มิกทองระย้า พระเอกก้านยาวแถมงานดีคนนี้เนี่ยก็ไม่ตกกระแส เพราะหนุ่มมิกเองก็เป็นคนหนึ่งเหมือนกันที่รักต้นไม้มาก ถ้ามีเวลาก็มักจะหาต้นไม้มาปลูก หรือใช้เวลาดูแลต้นไม้ แล้วก็ไม่เก็บความละมุนไว้คนเดียว เพราะวันว่างหนุ่มมิกก็ใช้เวลาดูแลต้นไม้ แล้วก็แชะภาพหน้าหล่อๆคู่กับน้องต้นไม้แฟนคลับกดไลค์กดแชร์ตลอดเลยอะ ปิดท้ายด้วยวงการแคคตัสกับพระเอกเสียงดีกันนภัทรที่งานนี้บอกเลยว่าหลงหนักมาก เพราะกันเองมีโรงเรือนเพาะแคคตัส แถมขยายพื้นที่ปลูกอย่างต่อเนื่อง รวมถึงช่อง YouTube ของหนุ่มกันอย่างกันนภัทรก็มีคอนเทนต์ One Day with กันกันนภัทร and the Cactus แล้วก็มีคอนเทนต์เกี่ยวกับแคคตัส รวมถึงลงรูปคู่กับน้องแคคตัสผ่านโซเชียลตลอดตลอด งานนี้บอกเลย ถ้านึกถึงแคคตัสก็ต้องนึกถึงกัน ถ้านึกถึงกันต้องนึกถึงแคคตัส เพราะว่าตอนนี้กันกับแคคตัสน่ะแยกกันไม่ออกแล้วจ้า นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น แต่ความจริงแล้วยังมีพระเอกนางเอกและเหล่าคนดังอีกมากมาย ที่หลงเสน่ห์ของธรรมชาติ แล้วก็กลายเป็นทาสน้องต้นไม้กันไปแล้วทำให้เราได้เห็นความอ่อนโยนและความละมุนอยู่ตลอด ไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกที วันนี้ขอตัวไปหาต้นไม้สวยๆมาปลูกบ้างจะได้ไม่ตกเทรนด์จ้า